มื้อนี้ย่างปลานิ้นครับผมพี่สายย่างนะฮะ ถึงเลข จักบาทกว่าไอ้
30 บาทครับ
30 บาทครับผมพี่น้องย่างนะครับผมพูดหนูนิดอยู่พุ่นเตรียมพักอยู่พุ่นกับแม่นะฮะ แม่ผมตำบักหุ่งโปกๆอยู่ไปเบิ้ง
ตายมันบ่เศร้า
ฝีมือแม่นะครับผมโปกๆมื้อนี้กินฝีมือแม่อะ มึงรู้สู่ลูกได้บ่
แต่ว่าแม่จะเฮ็ดให้ลูกซิมเบิ่งนั่นแหละ แม่กินแต่น้ำลูกนะ แม่ก็ว่าแซ่บแซ่บแม่แล้วอยากตำลองเบิ่ง
คันบ่แซ่บว่าบ่แซ่บเด้อเด้อตำเนี่ย
เออ จังว่าคันบ่แซ่บแม่สิบ่ตำจักเทื่อถ้ากินแต่น้ำลูก
ถึงเลขกันบ่มื้อนี้
แม่น
ถึงเจ้าบาท
ถึก30 บาท
30 บาท
เลี้ยงลูกเบิด
ซื้อสำนีล่ะพี่น้องบ่ต้องซื้อหลายดอกเลขอะไรซื้อพอได้
แม่บ่เล่นหลายแม่บ่กล้า ถือพ่อได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็เอา
ลงไปแล้วโคเล่
ย่อได้บ่
นัวเลย
โคเลได้บ่ แต่ว่าเป็นแต่แซ่บอย่าได้ลูกมันเห็นคือลูกว่าเท่านั้นล่ะ
คัน คันแม่นลูกตำนี่ตีนมันขีบได้แม่
โอ้ยเนาะ
โอ้โต สีสันได้ผ่านสีสันถือว่าผ่านเหลือรสชาติว่าจะผ่านบ่
เอาซีมให้แม่มึงดู
อ๋อเป็นไง จัดการบ่ กระดูกเอง
คือเผ็ดเถอะลูก
น้องเบิ้ง
แม่ว่าแซ่บอยู่เด้ เป็นยังไง
แซ่บสุดแซ่บสุด
<laughs> แซ่บเนาะโอ้ยแม่เฮ็ดเลียนแบบลูกเนาะ
ไปพี่น้องไปแซ่บๆกันรด
เลียนแบบลูก
กินเขาพร้อมครอบครัวตัวมื้อนี้
หนูนิดมาแล้ว
เฮ้สวัสดีค่ะทุกคน
ของเขาแม่
มาผมพี่น้องแซ่บๆน้ำกันรดมื้อนี้
แม่รอบ่ไหว พักพักพักลูกพัก
โอ้ป่ามันเหรอดิ
ไปขันอยู่ลูกต่ำนี่น้ำไหลวันนี้
<laughs> แม่ไม่ได้เอาตีนคีบ
โอ้โห ว่ามันหรือป่ะป่า สุด
เขาแม่ห่อไปสิ้นเบ็ดแม่เราบ่กิน ครอบครัวใหญ่เลยนี่ยังบ่พอครึ่งเลย
โดนเทื่อได้กินข้าวพร้อมกัน
ตักโอเคตำบักหุ่ง
มื้อนี้หนูนิดมีแม่ละมื้อนี้
โอ้แซ่บอ่ะ
แซ่บเนาะ
อืม
มาสอนก็ได้
ตักเอาแม่ตำบักหุ่งไปใช้จาน
ตักแบ่งไปเอา
ตักเอาลูก
ทำมาหุ้งกับแซ่บ
อู้แต่ว่าเผ็ดสุดๆ
โอ้
พันนี่บัดเนี่ย
อันนี้เผ็ดเด้อไผ่เลือด
นี่
หอมเปรย์ หอมเปรย์ใส่สะระแหน่ใส่หนึ่งลูก
แต่คันมักเคยได้พันผักอีเด้อ มันหอมไหม
เออ
ในน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่หรือยัง
อันนี้เห็ด
ทุกคน
ที่มึง
แบบซีฟู้ดบ่เลย
อืม โอ้แซ่บ น้ำจิ้มก็แซ่บเลย
เอา คำนี่เพื่อพี่เพื่อน้องทุกผู้ทุกคนรถ
แม่
ล้มปากบ่ล่ะเนี่ย
เอาไปแม่จะอยู่ซอย
ไป
เข้าปากได้ไหม ได้
โอ้
เป็นไง
สุดๆเผ็ด
พี่จะพูดถึงที่เผ็ด
โอ้
ตำบักหุ่งกัน สุดยอดเลย
เหงื่อแตกเลยว่ะ
เผ็ดแล้วเหรอ
<laughs> กินเผ็ดว่าแล้วค่อยได้
โอ้
ใส่ผัก
เผ็ดก็ตำบักหุ่งอีก
หืม เอาน้ำระวัง เอานี้ เด็ดเลยแล้วเอาให้บอย
โคกข้างนอกนะ ต้องใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ขอบคุณครับ มันมีน้ำตาล
อืม
ไม่หวานแบบ ไม่ใช่น้ำมัน เอา
ผัก
ได้
เออวางไว้เลย โอ้โห
เอาให้แม่นะ
ที่มึงไว้ไหมน้ำจิ้ม
บ่แม่ย่าน แม่ตำบักหุ่งแม่กับว่าเผ็ดแล้ว
แซ่บเรื่องน้ำจิ้ม
ว่าซื้อว่าเป็นแบบเผ็ดแต่ว่าก็เผ็ดว่ะ
แต่ตำบักหุ่งเนี่ยก็พอแห้ง กินลูกกิน
แซ่บเลยโอ้ ของแซ่บเลยนี่
ใส่ปลาป่ะ
ใส่ปลา
ครับ
แบบมันขังในบ่ว่ามันสุกดีนะ ลมบ่ระบาด
อืม โอ้เอาข้อไปกินที่อย่างนึง
ดึงออก เราออก
สุกเนาะ
สุก
ใส่ปลาสุก
นี่มันต้องจิ้มกับหอยแครง เนี่ย
บ่อยว่ากินหอยแครง เขาซุ่มมาสบายซุ่มเขาเลยกิน เนื้อมันหลาย
ฟุ้งวินตำ
อันขั้นหน่อยๆมันแบบบ่แซ่บมันบ่ได้ครบทุกอย่าง ขั้นไงแบบเขาปากบ่หลม
ครบสุด หั่นหน้าเข้าไปดีๆลูก
หมูหยองแล้วแบบ
หนอนมากกับผักนั่นแหละ
ไม่หยังหรอ
หนอนมากกับผัก มีแต่พริกกากๆเลย แนวคัก
โอ้ปลามันดีขนาดเลย เขาตำหงความมันเลย ตั้งเดินเน็ต
ฮะ
ปากบ่บอกแท้
มันจะแซ่บอยู่แต่มันเผ็ด
ดำเลยกินล่า3 มื้อ
ปกติก็ไม่ได้ขาวนะ
ใจก็ไม่ได้ขาวหรอก เดี๋ยวเพิ่งพูด
โทษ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  ไม่กินทั้งไห้ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อลุงกระม่อน <laughs> ที่โบมา
พุงท้องมันบ่อย สุดยอดเลย
สอนบทเลยคือมีดนี่
สอนเพื่อนเล่น ก็แถม
ต้องหาของเห็นปะ
เขาจะบอกทุเรศเขาบ่ลูก ไม่กินทุเรศแท้
โอ้ย ปกติ เป็นไงเดี๋ยว
นี่เหรอ
เซ็ตนะไป
เอาดิจะทูดอ่ะ
โอ้ทุเรศแล้ววะ
กินแต่ปากหรือเอาข้อกินน้ำ
ปกติผมไม่เป็นคนแบบนี้นะ แม่งหล่นปากสึกคอคุณนะ
มันตำก็แตกด้วย ตำแตกให้กินบ่ได้
ไข่มันไปใส่มาเนาะ
พี่ข่อยซื้อมาเดินแห้งเผ็ด
อันนี้พริกปักหนาอยู่นี่ อ้ายตาย นี่ฮะ แซ่บปะนิด
ฮะ แซ่บจ้ะ
นี่มันบอกอีสานบอกฟังแต่เพียงดี
ต้องกินขี้ข้านแท้ ต้องฉีไป ข้ามกิน แกก็ยับเข้าไป
พ่อ
เผาหอดชั่วโมงบ่
บ่
ให้มันห้ามสุกไว้
ท่านนี่ดีถ้าแม่นลูกอย่างอีหยังท่านนี่นะมันบ่ม่อนง่ายลูก แม่ซื้อสอบนี่นะท่านดีครับ
ปีใหม่เขาเผาป่าเนาะ
นั่น
เดี๋ยวกินหมูด้วยวะ
มันเลี่ยนปะ
หมูมันเลี่ยน
ปลาเผา
ซื้อในตลาด ตัวละ100 กว่าบาท120
140
ตัวหนึ่งบาท
อืม ตัวใหญ่สุด
พอกิน
เบิดใหญ่เท่านี้
โอ้ย อันนี้ออกแล้วก็บ่หยุดได้อัน น้ำจิ้มนี่ก็ได้
โอ้ บ่ไหว
เป็นไงเผ็ด
อิ่ม
อิ่ม มันเข้านะ
ขาบแรกเด้มันจะกินหลายไปแล้วมันจุก
อืม
กินกับเพชรอีกรู้เรื่อง
มันได้กินมันบ่เนี่ยบ่อย
แมน
ขาบแหลกมันแน่นไปตัว กินแห้งเก็บท้องแล้วบ่เนี่ยกินไร
เดี๋ยวยัง จังมากินไหม โอเคครับผมพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ